MG ZS หนึ่งจุดห้า X Panoramic Sunroof รุ่นท็อป Hello MG เปิด Sunroof ปิด Sunroof
Hello เอ็ม จี เพิ่มแรงลม Hello เอ็ม จี เป่าตัว เป่าเท้า เป่าตัวและเท้า Hello เอ็ม จี เปิดพัดลม เปิดแอร์ ลดแรงลมแอร์ ใช่ Hello เอ็ม จี Hello ค้นหา แปดสิบเก้าจุดห้า Hello เอ็ม จี Hello เปิดกระจก
กำลังเปิดหน้าต่างคนขับครับ
ปิดกระจก
หน้าต่างคนขับเปิดอยู่ครับ
ปิดกระจก
กำลังปิดหน้าต่างคนขับครับ
วันนี้เรามาขึ้นเขากันนะครับ ผมจะมาแนะนำออปชันดีๆของ MG ZS ให้ทุกท่าน ทางที่เป็นทางลาดชัน รถรุ่นนี้มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันได้นะครับ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ รถถึงจะเริ่มไหล อันเนี้ยเป็นออปชันที่ดีมากๆสำหรับคนที่ขับขี่บนทางลาดชันไม่คล่อง ช่วยเราให้ขับขี่ง่ายขึ้นครับผม MG ZS เนี่ยเป็นรถลักษณะ Sub Compact เอส ยู วี นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ไซส์ย่อมๆ แต่ออปชั่นจัดเต็มกันทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโฉมลักษณ์ภายนอกที่มากับไฟหน้า Projector ไฟ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี Tube รูปทรงภายนอกดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะครับ ในส่วนของรถคันนี้มีการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ซึ่งมันยิ่งทำให้รถเนี่ยมันดูหรูมากขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งปกติรุ่นนี้ไม่ได้มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แต่คันนี้ติดเพิ่มมาด้วยแหละ ภายในดีไซน์มาหรูหราดีมากๆ เบาะกับคอนโซลเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอิฐตัดกับดำนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็มี control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้คือหลังคาแก้ว panoramic ครับ ซึ่งสามารถเปิดซันรูฟขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับ ถ้าดูผิวเผินนึกว่ารถนำเข้าด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของ Airbag ให้มาถึง หก ใบนะครับ ความปลอดภัยนี่ก็จัดเต็มกันเลยทีเดียว ยู เอส บี ให้มา สอง จุด มีควบคุมความเร็วอัตโนมัติ CriuseControl ให้ด้วย ชุด control ตรงเพดานเนี่ยให้ออปชันการใช้งานมาค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ รถรุ่นนี้เป็น ห้า ที่นั่งนะครับ แต่สามารถปรับพับเบาะได้ตามใจที่เราต้องการ ในวันที่เราต้องการซื้อของชิ้นใหญ่ๆเข้าบ้าน สามารถพับเบาะแถว สอง ไปได้เรียบเลยครับ ซึ่งแถว สาม มันก็มีพื้นที่ในการวางของค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่พอพับแถว สอง ไปด้วยเลยก็ได้ครับ รุ่นนี้ยังเป็นยางอะไหล่กับเครื่องมือแม่แรงอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ชอบก็คือตัวตะข่ายตัวนี้แหละ ที่เอาไว้ใส่ของแยกส่วนได้นะครับ ถ้าเราปรับนั่ง ห้า ที่นั่งเนี่ย มันก็จะมีม่านบังตาให้นะครับ เวลาเราปิดประตูเนี่ยจะได้ไม่ล่อตาโจร เรื่องของขนาดภายในต้องบอกเลยครับ มิติทั้งความสูงความกว้างทุกอย่างลงตัวครับ อย่างคนตัวใหญ่ๆนั่งกัน ห้า คนนี่คือนั่งสบายมากๆอ่ะ ความสะดวกสบายอื่นๆก็ให้มาครบนะครับ อย่างเช่นกระจกมองข้างก็สามารถพับได้ด้วยไฟฟ้า จอเรือนไมล์อัจฉริยะครับ อย่างเช่นอันนี้เตือนว่าฝากระโปรงหน้าเปิดอยู่ ถึงแม้ตัวจะใหญ่ขนาดนี้ แต่เครื่องยนต์ของ MG ZS ก็ยังเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ซึ่งเน้นความประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ รุ่นนี้รองรับ อี แปดห้า ด้วยนะครับ ซึ่งรถคันนี้ผมตรวจดูแล้วโครงสร้างเดิมทั้งคันครับ ภาษีหมดพฤษภาปีหน้า เป็นไงชอบกันไหมฮะสำหรับผมนะโคตรชอบเลยอะสำหรับใครก็ตามที่สนใจ MG ZS รุ่นท็อปคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้มากๆ ราคาผมขายแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเดือนละ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง หลังการขายรับประกันให้ หนึ่ง ปีฟรีทุกค่าดำเนินการ คันนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลเข้าศูนย์เช็คระยะครบทุกครั้งโคตรสวยรีบเลย